สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่นะครับ 11 นะครับ 2567 นะครับ ผมก็พามาชมนะครับมิกเซอร์นะครับ พามาชมมิกเซอร์นะครับ พามาชมมิกเซอร์ของอันโต้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของอันโต้นะครับ จะเป็นรุ่นนะครับ ลายนะครับ ลาย2404นะครับ มี EQ ในตัวนะครับ EQ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 band นะครับ ก็ทั้งหมดอยู่ 14 ช่องนะครับ14 24 channel นะครับ 24 channel นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกนะครับ ทั้งหมดอยู่ 100 โปรแกรมนะครับ100โปรแกรมนะครับทั้งหมดนะครับ ใครที่กำลังมองหาแล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์จะใช้งานได้อยู่ 8 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 ตัวเราก็เลือกที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่เขาเดินผ่านหน้าตู้ลำโพงนะครับ แต่ถ้า พวกแช็คพวกอะไรพวก กองพวกอะไรไม่ต้องใส่นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ เราใส่ก็เฉพาะไมค์อย่างเดียวนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สภาพที่สวยนะครับ ปุ่มนะครับจะแตกต่างกันกับรุ่นธรรมดานะครับ ปุ่มจะแตกต่างกันกับรุ่นธรรมดา ถ้ารุ่นลำธรรมดานะครับ จะไม่มีสี นะครับ จะเป็นดำล้วนนะครับสัญญาณเข้าก็จะเป็น นะครับ jack phone XLR ได้นะครับ สัญญาณออกแล้วก็จะมีอยู่บนหัวนะครับ เป็น XLR นะครับหรือจะเป็น jack phone ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ เอฟเฟกนะครับจะมีทั้งหมดอยู่100โปรแกรมนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกการใช้งานเอานะครับ อันนี้สภาพสวยนะครับ สวยมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยนะครับ มุมขาวนะครับ แล้วก็ นะครับ ขอบนะครับ ตีตาอันโต้นะครับ สภาพสวยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆนะครับแน่ กิ๊กนะครับ ลูกค้าไปใช้งานนะครับ มันจะเป็นงานพูดนะครับ งานพูดงานอิเล็กโทรนงานคาราโอเกะงานที่พิธีต่างๆได้หมดนะครับ เรื่องเอฟเฟกนะครับ เขาที่นะครับ เขาไม่เป็นสองรองใครนะครับของอันโต้นะครับ นะครับ ถึงจะเป็น mix อันโต้นะครับ แต่นะครับเขาใส่เอฟเฟกนะครับรีซิคอนไม่ใช่รีซิคอน Alesis นะครับ Alesis เข้ามานะครับ Alesis ก็จะเป็นโปรแกรมแท้นะครับของ Alesis เข้ามานะครับ ผสมผสานกันนะครับ โคตรสวยนะครับ ใครที่ได้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ เอาแค่ 10,000 บาทนะครับ มือหนึ่งนะครับ เกือบจะ2นะครับ มือขายครึ่งราคานะครับ 10,000 บาทนะครับ ใช้งานทุกช่องไม่มีข้อแคกไม่มีอะไรนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ราคาแค่ 10,000 บาทนะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับคลอง3คลองหลวงปทุมธานีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มี power มีดอกลำโพง มีตู้ลำโพงที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ขอราคาที่ไปได้ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ แต่ถ้าราคาสูงผมก็ไม่รับนะครับ ผมก็มีราคาไปต่อนะครับ ผมก็ต้องไปต่อนะครับ ถ้าลูกค้า ไม่สะดวกไม่อะไรก็ซื้อเงินสดไปได้นะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้าเช็คเครดิตผมได้นะครับ หรือ ไม่เชื่อใจยังไงก็แวะเข้ามาที่ร้านได้นะครับ พิมพ์พิกัดเลยนะครับ ขึ้น GPS หรือจะ YouTube นะครับ หรือจะเข้า GPS นะครับ หรือ Google นะครับ Map ก็ได้นะครับ ขึ้นละพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ ขึ้นตาม GPS แน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ ฟังน้ำเสียง เอฟเฟกนะครับ เดี๋ยวผม test เอฟเฟกให้ฟังก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงเอฟเฟกนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังนะครับ น้ำเสียงนะครับ อันนี้ผมก็หมุนไปแค่โปรแกรม 35 นะครับ ก็มาเป็นสีเขียวนะครับ ตัวล่างสุดนะครับเดี๋ยวผม ลองไม่ใส่เอฟเฟกนะครับ ปิดลงนะครับ เช็คเช็คสวัสดีครับ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ ลูกค้านะครับ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 อันนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกนะครับเดี๋ยวผมลองไปเอฟเฟกนะครับ ไว้บ่ายโมงนะครับ เช็ค สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ น้ำเสียงนะครับ มาแรงนะครับ EQ ผมก็คัดไว้0นะครับ ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับ อันโต้นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ใครใช้ไปแล้วบอกเลยนะครับ เสียงดีแน่นอน ราคาแค่ 10,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 10,000 บาทพอนะครับ 10,000 บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Line นะครับ Line 2404 นะครับ ราคาแค่ 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงดนตรีกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับนี่ครับ EQ ปรับได้นะครับ นะครับ อันนี้ High นะครับ ครับ ครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ ครับ ครับ อันนี้นะครับจะเป็นของแต่ละ channel นะครับเนี่ยครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับนี่ครับไม่มีข้อแคกนะครับ ครับ ครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ ชื่อเฟซนะครับนรัญศักดิ์ ทัชซาวด์นะครับ อันนี้ชื่อไลน์นะครับไลน์ก็เบอร์โทรนี้นะครับ เบอร์โทรผมก็ใช้เบอร์เดียวนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์นี้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลูกค้ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ มาอุดหนุนนะครับ หน้าร้านนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขาดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ